รถหรูมีมาให้ชมกันอีกแล้วครับ กับตัวของ Camry 2.0G คันนี้ปี 2019 สีเทากับแพลตฟอร์ม TNGA โอ้โห น่าเล่นมาก ๆ นะที่ตอนนี้ตัว Camry นะครับผมตัวใหม่ออกมาคนมาหาเล่นโฉม 2.0G แล้วก็ 2.5G กันเยอะมากนะครับ เพราะด้วยในเรื่องของบางคนนะอยากได้แบบ Camry ที่เป็นน้ำมันนะแล้วก็โฉมนี้เขาไม่ผลิตแล้วมันไม่มีแล้วนะครับ ตัวใหม่มาเป็นตัวไฮบริดกันหมดเพราะฉะนั้นหน้าตาโฉมนี้ยังสวยคลาสสิกเลยนะครับผมได้ในเรื่องของความหล่อแล้วก็ความสปอร์ตไปเต็มๆนะอ่ะหน้าแบบนี้ดูดีเลยทีเดียว ก็จุดเด่นเขาตัวนี้หลักๆเลยผมว่าในตัวของกันชนหน้านะครับผมที่ด้านล่างอ่ะมันจะมีความเชิดมีความยื่นหน่อยนะครับได้อารมณ์ในเรื่องของความสปอร์ตขึ้นนะมาคู่คี่กับในเรื่องของความหรูของตัวของ Camry เลย ด้านรอบข้างนะครับรอบคันตัวนี้ก็ดูสวยงามนะโมเดลนี้สีเทาผมดูว่ามันโอเคนะครับผมได้ในเรื่องของความสะอาดสะอ้านหล่อหรูนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาก็ง่ายด้วย ใครขับขี่นะครับถ้าใครชอบนะในเรื่องของแบบความนุ่มสบายนะหนีไม่พ้น Camry แน่นอน อยากให้มาลองขับ อยากให้มาลองนั่ง เดี๋ยวไปดูด้านในมีอะไรถูกใจไม่ถูกใจกันบ้างไปดูกันครับหรูหรากว้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วบวกกับสมรรถนะเรื่องการขับขี่ไปแล้วก็ยิ่งชอบยิ่งติดใจเข้าไปใหญ่นะครับแล้วส่วนของด้านหน้านะครับคอนโซลก็เป็นตัว soft touch ทั้งหมดเลยนะครับกดนิ่มกดนิ่มใช้งานดีนะครับพวงมาลัยหนังก็พรีเมียมเลยทีเดียว multifunction ครับปุ่มต่างๆก็ใช้งานเดิมๆได้ตามปกติไม่มีหลอกไม่มีเลือนครับหน้าจอยังให้ความเป็นสปอร์ตเป็นเรือนไมล์แบบเข็มอยู่มากับตัวของไฟสีขาวนะดูอ่อนดีนะแล้วก็ตัวนี้ดูสว่างไสวดีครับแล้วก็ส่วนของหน้าจอตรงกลางผมก็มองว่าตรงนี้มันเล็กไปหน่อยนะถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆนะครับเนี่ยถ้าได้ขยายขนาดนะครับถ้าเกิดขนาดของเขาแบบใหญ่ขึ้นหรือมันกว้างขึ้นกว่านี้ผมว่าน่าจะดูเต็มแล้วก็ดูใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับผม piano black ต่างๆดูสวยงามนะไม่มีริ้วรอยส่วนในเรื่องของสีน้ำตาลที่ใส่มา Tiger Eye นะครับนี่ตัวนี้หรูหราเลยทีเดียวให้มาแค่ในตัวของด้านหน้านะครับแล้วก็ส่วนของเบาะต่างๆก็อย่างที่บอกเลยว่าเหมือนเล่นกล้ามมาโอ้โหบึกบึนนะครับผมแล้วก็นั่งก็แสนจะสบายแต่อาจจะบังทัศนวิสัยจากคนด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับเวลามองข้างหน้าอาจจะต้องเอี้ยวอาจจะต้องชำเลืองนะครับเอามานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจในตัวนี้โมเดลนี้ครับกับตัวของ 2.0 ซึ่งบอกว่ารุ่นใหม่ไม่มีแล้วนะตอนนี้มีแค่ตัว 2.5 แล้วก็เป็นแค่ตัวไฮบริดเท่านั้นเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้รุ่นนี้ไปใช้อยากเก็บไว้สะสมหรือว่าอยากมี Camry ไว้สักคันหนึ่งลองติดต่อมาที่เราไม่ผิดหวังครับไปดูราคากันเลยดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปชมกันเลยครับไป ราคาครับคันนี้อยู่ที่ 639,000 บาทเองครับใครสนใจรีบทักมาได้เลยซื้อสดจัดไฟแนนซ์หรืออยากจะดาวเท่าไหร่อยากผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือนตั้งงบไว้แค่ไหนติดต่อมาเดี๋ยวน้องๆเราติดต่อไป <laughs> นะครับพิมพ์มาก็ได้ว่าสนใจหรือว่าอยากจะดูในตัวของ 2.5 ก็ได้ 2.5 Hybrid หรือ 2.5 Hybrid Premium ก็มีไว้รองรับคุณลูกค้านะทุกสีเลยครับสีเทาสีขาวสีดำติดต่อได้เบอร์นี้ถ้าเกิดว่ารีบหรือเร่งด่วนครับผม 083-777-7747 และ 083-777-7757 อยู่กรุงเทพเส้นกาญจนาภิเษกอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ลองโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ